สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่ลงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ แน่นอนว่าถ้าเห็นสินค้าคลิปนี้นะคะ หลังจากนี้ไปประมาณ 2 อาทิตย์ สินค้าตัวนี้อาจจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่ามีสต็อกน้อยมากนะคะ เพราะว่าแบบไม่แน่ใจว่าแบบหลายคนจะคุณแม่แบบจะโอเคกับลายไหมนะคะ เพราะว่าลายอาจจะแบบดูวัยรุ่นนิดนึงนะคะ อาจจะลดอายุลงมานิดนึงนะคะ ใส่แล้วแบบว่า ตัวนี้แบบ แต่ว่า มันก็ยังคงเป็นอะไรที่แบบเป็นลายแฟชั่นที่เราขายดีมากนะคะ ที่ผ่านมาคือแบบไม่ว่าลายอะไรคุณแม่ มีการสั่งซ้ำเยอะที่สุดเลยนะคะ สไตล์นี้นะคะ ที่เป็นลายปักงานลายปักนะคะ แฟชั่นสไตล์นี้นะคะ คุณแม่แท้รับของไปแล้วมีการสั่งซ้ำเยอะที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่กล้าลงของหรอกนะคะ จริงๆรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบก็เรียบๆเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคอกลมแขนสั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ อกเสื้อวัดจากตรงจากแร้ซ้ายไปจากแร้ขวานะคะ ได้ 44 แต่น้องส้มต้องบอกว่าตัวนี้ได้ 44 แบบ 44 พอดีเลยนะคะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ มีการผ่าข้างให้นะคะ คืออยากให้อกจริงอ่ะไม่เกิน 40 41 ประมาณนั้นนะคะ 42 ขึ้นไปกลัวว่าจะอาจจะคับอาจจะตึงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มีความรู้สึกว่าทรงมันจะเล็กๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าขอคนอกจริงประมาณ 41 42 แก่ๆไม่เกินนี้นะคะ ไม่อยากให้ถึง 43 นะคะ กลัวใส่แล้วตึงนะคะกลัวรับไปแล้วใส่ไม่ได้ เพราะว่ารุ่นนี้น้ำส้มก็มีความรู้สึกเอามันเล็ก แต่ว่าได้ถึง 44 จริงๆนะคะ อันนี้คือวัดได้ 44 จริงๆนะคะ มาดูงานค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าลินินนะคะ เป็นลินินเนื้อบางเบาใส่สบายมาก ตัวนี้เนื้อเนียนแทบจะเป็นคอตตอนอยู่แล้วอะให้ดูเนื้อใกล้ๆ แม่ค่ะ คือเห็นเนื้อแล้วแบบมีความเนียนมาก แทบจะเป็นคอตตอนอยู่แล้วนะคะ แต่มันยังคงเป็นแบบเป็นเท่ๆแบบลินินมีความแบบสาก มีความหยาบๆแบบดิบๆเถื่อนๆแบบลินินนะคะ ส่วนสำหรับสีนะคะ ก็แบบมาโทนเดิมอะค่ะ มาโทนแบบที่แบบเราขายกันเลยปกตินะคะ สีขายดีรุ่นแรกนะแบบตัวแรกที่น้องส้มใส่อยู่เป็นสีขายดีมากๆ ก็คือสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูแบบที่มันเหมือนผสมส้มลงไปนิดนึงนะคะ เป็นชมพูโอรสอ่อนนะคะ ของจริงก็คือสีมันจะเข้มกว่าในคลิปนะคะ ตัวนี้มันจะมีไฟเข้ามาช่วยนิดนึงนะคะ มันก็อาจจะดูสว่างนิดนึง ของจริงมันจะแบบสีมันจะเข้มๆหน่อยนะ มันจะเข้มกว่าในคลิปนะคะ ของจริงสีสวยค่ะ ก็คือสีเดิมนั่นแหละผ้าตัวเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนลายปักใหม่ ตัวนี้เป็นลายปักผู้หญิงกินกาแฟค่ะ ลายปักอ่ะเดี๋ยวเราต้องให้ดูลายปักใกล้ๆเป็นลายปักน่ารักมากเป็นผู้หญิงสาวจิบกาแฟนะคะแล้วก็คือมีความเป็นเสื้อน้องในงานก็คือจะมีแบบเป็นกูไอดอกไม้อะค่ะแม่คือมันสวยมากคือสีสันชัดเจนแล้วคืองานปักแบบเนี่ยค่ะปักแบบแน่นๆนะคะใครชอบงานปักสไตล์นี้แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นลายการ์ตูนก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบมาแบบเยอะๆแบบเต็มๆแน่นๆขนาดนั้นนะคะคือมันมาแค่ประมาณนี้เองนะคะคือดูกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะและที่สำคัญคือเนื้อผ้าใส่สบายมากเนื้อผ้าใส่สบายมากคุณแม่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันที่แบบ คือนี่ขนาดพฤศจิกานะมันยังไม่หนาวเลยอะเอาพูดตรงๆน้ำส้มอะใส่เสื้อที่ขายนี่แหละเสื้อผ้าลินินอะไรพวกนี้ในชีวิตประจำวันจริงๆคือมันใส่ได้ไม่ร้อนนะคะแล้วก็แบบว่าเวลาหนูต้องไปเดินซื้อผ้าซื้อของอะไรใดๆอะใส่พวกนี้คือมันสบายกำลังดีมันไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เชียร์เลยนะคะ รุ่นนี้ราคาถูกด้วยไม่แพงนะคะราคาให้ไปน่ารักน่ารักอยู่ที่690 บาทค่ะ690 บาทโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะมี3สีค่ะสีแรกเป็นสีชมพูนะคะเป็นสีชมพูนะคะสีที่2ค่ะเห็นไปแล้วนะคะตัวนี้เป็นสีเทาค่ะตัวนี้เป็นสีเทานะคะของจริงมันจะไม่ได้เป็นเทาเข้มนะคะมันจะเป็นเทาสีประมาณในแบบประมาณเนี้ยเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะก็คือสีมันจะเป็น มันเป็นเทาแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงตัวนี้เป็นเทาที่เป็นเทาอะค่ะเหมือนเป็นเหมือนเทาควันบุหรี่อะไรประมาณนั้นนะคะเป็นเทาที่แบบว่า ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะแล้วก็สีที่อีกสีหนึ่งที่น่าทุกคนน่าจะชอบกันก็คือเป็นสีครีมค่ะเป็นสีครีมกับงานลายปักประมาณนี้นะคะก็คือจะเห็นลายปักชัดเจนมากนะคะแล้วก็สวยมากๆเลยนี่ค่ะคือลายปักเขาว่าแบบโอ้ได้ใจน้ำส้มตรงแบบตรงเสื้อน้องอะตรงลายกุหลาบไอ้ตรงลายดอกไม้อะมันสวยมันน่ารักมากนะคะแล้วก็คือแบบมันไม่เยอะมากด้วยกำลังดีนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทั้งอีก2สีแล้วกันนะคะจะได้เทียบดูว่าชอบสีไหนที่สุดนะคะมีสีชมพูสีเทาแล้วก็สีครีมค่ะรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะเป็นตัวเลข3หลักค่ะคุณแม่ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะจำตัวเลข3หลักด้านบนซ้ายมือแล้วก็โทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งสีที่ต้องการได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะสีที่2นะคะเปลี่ยนมาให้ดูเป็นสีเทาบ้างนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าปกติอ่ะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าสีนี้ส่วนมากไม่ค่อยเอามานะคะตัวนี้ก็เป็นสีใหม่นะคะเป็นสีเทาสีใหม่ส่วนมากจะเอามาพวกสีน้ำตาลสีเบจสีเนื้อ สีชมพูนั้น เอามาปกตินะคะสีครีมนั้นปกติตัวนี้เป็นสีใหม่ที่เอามานะคะก็คือมันไม่ได้แบบเทามืดนะคะมันจะเป็นเทาแบบสว่างๆแหละนะคะแล้วก็แต่ว่าคือลายปักอะด้วยความที่น้องเขาผมดำไงมันก็เลยอาจจะแบบว่าเห็นแล้วแบบ ดูลายปักอาจจะไม่ชัดแต่ว่าน้องส้มก็บอกว่ามันดูสุภาพเรียบร้อยดูคลาสสิกดีนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะแล้วก็ผ้าตัวนี้มันจะมีความแบบ คืออยากให้ทุกคนน่ะน่าจะแบบทุกคนที่เคยได้รับสินค้าตัวนี้ไปน่าจะโอเคกับเนื้อผ้าแน่นอนนะคะเพราะว่ามันมีความแบบบางนะคะบางเบาใส่สบายแต่ก็ยังคงมีเป็นผ้าที่มีเนื้อนะคะแบบมันไม่ได้ปิวๆยุ่ยๆเละๆนะคะทุกคนน่าจะชอบแหละนะคะแล้วก็มากับสีใหม่สีเทาค่ะซึ่งต้องบอกว่าสีเทาอันนี้เป็นสีที่แบบมีสต็อกน้อยแอบกระซิบเลยคือมีสต็อกน้อยที่สุดในบรรดา2สีนะคะ2สีนั้นจะมีสต็อกเยอะกว่าเพราะว่าน้ำส้มไม่แน่ใจว่าทุกคนจะโอเคกับสีนี้ไหมนะคะถ้าใครชอบสีนี้นะคะ รีบโทรมาสั่งเลยค่ะนะคะสีเทาค่ะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะคะด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้ไม่มีลายอะไรนะคะแต่ว่าด้านล่างจะให้ลายปักมาเป็นลายประมาณนี้ค่ะก็คือลายน้ำส้มว่ากำลังดีนะมันไม่ได้แบบเยอะเต็มจนเกินไปนะคะตัวนี้มาแบบกำลังสวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีสุดท้ายกันนะคะ สีสุดท้ายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสีแบบสีเนื้อไอสีเบจสีเบจนะคะโอเคให้ชื่อว่าสีเบจแล้วกันนะคะสีเบจสีครีมหรือสีเนื้อนะคะโอเคสั่งสีประมาณนี้เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันรุ่นนี้ย้ำกันอีกรอบมี3สีนะคะสีแรกสีชมพูสีเทาแล้วก็สีเบจค่ะสีนี้นะคะหลายคนแบบชอบผ้าลินินสีนี้มากๆเพราะว่ามันดูแบบมันดูให้ความเป็นลินินดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะพอมันตัดกับลายปักแล้วมันดูแบบโอ้ดูลงตัวดูไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ ลายนี้แบบ สวยอะน้ำส้มว่าสวยนะคะคุณแม่จะมองว่าเด็กเกินไปไหมอะนะคะก็กลัวเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ดูเด็กนะมันดูแบบใส่ได้จริงๆนะคะสวยด้วยนะคะทรงแบบน่ารักน่ารักนะคะ คือย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่าตัวนี้เสื้อน่ะวัดได้เต็ม 44 จริงๆแต่ว่าน้ำส้มรู้สึกว่าทรงมันเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นขอคนอกจริงประมาณ 40 41 42 ได้ไม่เกินนี้นะคะไม่เกินนี้นะคะไม่อย่างนั้นกลัวรับไปแล้วใส่ไม่ได้นะคะกลัวรับไปแล้วเสียของนะคะก็แบบพูดตรงๆนะคะราคานะคะ690 บาทย้ำกันอีกรอบนะคะโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ ให้ดูลายอีกรอบหนึ่ง ค่ะถ้าใครชอบรุ่นนี้รหัสด้านบนซ้ายมือเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ